มีข่าวดีอยู่บ้างนะครับจากภาพสภาวะตลาดวันนี้ที่อาจจะผันผวนนะครับก็อาจจะ ปรับตัวลงไปกับตลาดวันนี้นะครับอาจจะต้องยอมรับว่าข่าวดีที่มาอาจจะยังไม่พอสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะครับประเด็นเรื่องของ Nintendo Switch ก่อนนะครับเมื่อวานเนี่ยมีการประกาศในเรื่องของรายละเอียดตัวเครื่องแล้วก็สเปคต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างออกมาในเชิง positive นะครับมีการอัปเกรดในส่วนของตัวสินค้าเนี่ยในเครื่องเกมเนี่ยในหลายๆด้านนะครับเครื่องเก่าเนี่ยเขาออกมาแปดปีแล้วนะครับแล้วก็ตัวตัวเครื่องใหม่ก็มีการอัปเกรดทั้งเรื่องหน้าจอเรื่องของฟังก์ชันอะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะมีมุมมอง
ครับ อืม
positive ต่อตลาดพอสมควรนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับราคา global เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบดอลลาร์ ยู เอส นะครับคิดเป็นราคาไทยก็น่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมเชื่อว่าเข้าไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน น่าจะอยู่ในเรนจ์ประมาณนี้นะครับส่วนเครื่องตัวเครื่องเนี่ยมีกำหนดวันจัดจำหน่ายวันที่ห้ามิถุนายนนะครับที่ญี่ปุ่นซึ่งตัวของ
ครับ
global เนี่ยมีข่าวมาเบื้องต้นอันนี้อาจจะยังไม่ได้รับการ confirm จาก SYNEX นะครับแต่ว่าในตัว Nintendo Switch Southeast Asia นี่มีการประกาศว่าจะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนอันเนี้ยประเด็นนี้อาจจะช้ากว่าที่เราคาดนิดนึงนะครับเราคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนเดียวกันนะครับ
ครับ
โดยภาพรวมนะครับเราคิดว่าก็ถ้าเราประเมินคร่าวๆนะครับว่าสมมุติว่า Nintendo Switch ในเมืองไทยเนี่ยมีประมาณหนึ่งล้านเครื่องอันนี้ข้อมูลจาก SYNEX นะครับ
ครับ
สมมุติว่าสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าหมื่น เครื่องตั้งใจจะเปลี่ยนณ day one เลยนะครับว่าจะซื้อเครื่องใหม่นะครับก็คิดเป็นสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรายได้ส่วนเพิ่มสำหรับตัวของ SYNEX ที่จะเข้ามาในปีนี้ก็คิดเป็นประมาณแปดร้อยล้านบาทแล้วนะครับก็ถือว่ามีมูลค่าที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าตัวรายได้ของเครื่องเกมที่มาจากเกมเนี่ยของ
ครับ
SYNEX ปีก่อนๆเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงพันแล้วนะครับมันก็อยู่ในหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้รายได้ส่วนนี้น่าจะโตเท่าตัวซึ่งเรายังไม่ได้รวมของรายได้การจัดจำหน่ายพวกเกมอื่นๆที่เขาเปิดตัวพร้อมกันเมื่อวานอีกเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Nintendo Switch เนี่ยก็น่าจะเป็นธีมการเติบโตที่ค่อนข้างดีในช่วงของไตรมาสสามนะครับเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของประเด็น
ครับ
iPhone อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ลุ้นกับตัวของ iPhone ทุกปีอยู่แล้วว่าราคาหุ้นของกลุ่มที่ตัวแทนจัดจำหน่ายเรื่องของตัว Apple เนี่ยจะมี performance ของราคาหุ้นที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะของ SYNEX ที่น่าจะเห็นการเติบโตแข็งๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงของไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับไตรมาสแรกเนี่ยเรายังคิดว่ารายได้ น่าจะยังคงเติบโตจากเรื่องของตัว อี วี ซี นะครับแล้วก็ตัวของการเปิดตัวสินค้าใหม่ช่วงปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาถึงต้นปีนี้นะครับเรายังเชื่อว่ากำไรในไตรมาสแรกน่าจะยังโตได้อยู่ year on year นะครับทั้งปีเนี่ยเราประเมินไว้โต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังคิดว่าเป็นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องจับตาดูในเรื่องของเอ่อกำลังซื้อนะครับแล้วก็ช่วงของการ
ครับ
ความคึกคักในด้านของการยอดขายอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว SYNEX ในภาพระยะกลางที่ไปอยู่ในช่วงไตรมาสสามหรือสิ้นปีนี้ยังค่อนยังค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมว่าก็อาจจะได้รับผลกระทบตามภาพของกำแพงภาษีที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ก็ชัดเจนนะสำหรับ SYNEX นะครับ ผมฟังข้อมูลจากคุณเบนนะ บอกว่า SYNEX มีหนึ่งล้านเครื่องเนี่ย จริงหนึ่ง หนึ่งเครื่องเนี่ยอยู่ที่บ้านผมนะ <laughs> นะครับ ก็ผมว่าจริงเป็นเครื่องเกมที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเพราะอย่างนี้ครับ ว่าจริงๆมันเป็นเอ่อ Nintendo เนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจก็คือว่าพวก Ecosystem เขาเนี่ยแข็งแรงนะครับ พวกตัวเกมต่างๆเนี่ย ถ้าอะไรถ้ารู้จักอย่าง Mario ก็ดีเนี่ย ผมว่ามันต่อยอดได้เยอะมากนะครับ แล้วเครื่องเกมเนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นลักษณะเกมที่ต้องเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายนะ เป็นเกมที่แบบเหมือนออกไปในทางผ่อนคลายมากกว่านะครับ ถ้าเป็น PlayStation ก็จะมีความเข้มข้นกว่าหน่อยนะครับ ก็คิดว่าเขาด้วยเบส ศักยภาพของบริษัทที่ทำเรื่องเหล่านี้ได้ดีต่อเนื่องมายาวนานนะครับ เครื่องเกมนี้มีโอกาสจะได้รับผล ผลในทางบวกนะครับ ทีนี้ถามในมุมของ SYNEX อีกเรื่องนึงครับ คุณเบนพอดีอาจจะไม่ได้แตะถึงเรื่อง อี ซี แอล ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นประเด็นพอสมควรเอ่อในในเรื่องนี้ทางบริษัทมองภาพยังไงบ้างครับ การแก้ไขเนี่ย
อ่าก็
ครับ
ถ้าเราดูในประเด็นนี้นะครับเร็วๆก็คือว่าตัวของ อี ซี แอล เนี่ยมันเป็น key focus ของบริษัทในปีนี้นะครับในในการประชุมนักวิเคราะห์ล่าสุดเนี่ยทางบริษัทหรือผู้บริหารเนี่ยเอ่อเล่าว่าประเด็น อี ซี แอล จะเป็นวาระแห่งชาติสำหรับปีนี้นะครับการบริหารจัดการในเรื่องของตัวลูกหนี้นะครับให้ดีขึ้นปรับในเรื่องของโครงสร้างต่างๆแล้วก็มีการเข้มงวดในเรื่องของการปล่อยสินค้ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทมั่นใจนะครับว่าปีนี้น่าจะไม่เกิด
ครับ
อี ซี แอล หลักก้อนหลักหกสิบล้านรายเดียวเจ้าเดียวแบบแบบปีนี้มาก่อนแบบที่แล้วอีกแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
ตรงนี้ผมเชื่อว่าก็น่าจะทำให้ตัวความ cash cycle หรืออะไรต่างๆเขาน่าจะ healthy ขึ้นอันนี้มันเป็น key สำคัญสำหรับเขาในปีนี้พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบริษัทเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีการจัดการ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่จะเป็นแรงหนุนของกำไรนะครับ ก็เราเรียกว่าอัปเดตกันครบถ้วนเลยทั้งสินค้าใหม่ แล้วก็ตัวของปัญหาที่บริษัทเจอในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณเบนเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับเบนครับ